เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าจักรปักเข้าให้โอ้โหโดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่น้องเชียร์ปักเข้าให้เอาเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าจักรเขี่ยวเอายกล้นมาน้องเชียร์ว่าไงเจ้าซีแมนปักเรียบร้อยไม่เหลือแล้วครับ เอาซีแมนเสิร์ฟไปเอาเรียบร้อยไหมโอ้ยังอยู่ปักเข้าให้เอายังอยู่น้องเชียร์ยกเข้าไปน้องเชียร์มงเข้าไปโดนเข่าจันเจ้าจันเจ้ายกขึ้นมา ปักเรียบร้อยโอ้โห เอาละครับเอาเจ้าตาเสิร์ฟมาเอาซีแมนเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปซีแมนยังปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่เอามงมาเรียบร้อยเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว น้องเชียร์ยกเข้าไปซีแมนปักเข้าให้เรียบร้อยเอาซีแมนเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าจักรปักเข้าให้โอ้โห เอาเสิร์ฟว่าเปิดหัวดังอยู่ซีแมนเอาดังได้อยู่เอาละครับยกมาหาเจ้าจักรเจ้าจักรปักเข้าให้เรียบร้อยตีเสมอแต้มเท่ากันที่10-10แล้วครับเสิร์ฟมาเอาโอ้โหเสิร์ฟดีด้วย น้องเชียร์ขยับแล้วนะครับแต่ไม่เปิดคิดว่าลูกออกนะครับ 11-10 นะครับ เอาละครับเจ้าต้า เสิร์ฟมาแล้วน้องเชียร์เปิด เอาโยกเอาซีแมนปักเข้าให้โอ้โห โอ้ยเจ้าต้าแตกนะครับแต้มเท่ากันแล้วครับ 11-11 เอาซีแมนเสิร์ฟไปนะครับแต้มเท่ากันเอาเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าจักรปักเข้าให้โอ้โห เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอาน้องเชียร์ยกเข้าไปซีแมนปักเข้าให้เรียบร้อย 11-11 นะครับ
ฮะลงพื้นนะ
เจ้าต้าเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก เอายังได้อยู่นะครับอยู่ที่เจ้าจักรปักเข้าให้เรียบร้อย 12-11 นะครับแมตช์พอยต์ ครั้งที่หนึ่งนะครับของเจ้าต้า จะเกมหรือไม่เกมนะครับ 12-11 นะครับ
ผมมีคนต่อสักคนผมมีคนต่อบรรยากาศ
เอาเจ้าต้าเสิร์ฟมาแล้วเอาน้องเชียร์เปิดหนึ่งยกสองใจซีแมนปักเข้าให้เรียบร้อย 11-12 นะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดเข่าเอายกขึ้นมาเจ้าจักรปักเข่าเอาโดนเรียบร้อยไปซีแมนโอ้ยเจ้าซีแมนฟาว 12-11 เกมไม่เกมแมตช์พอยต์ครั้งที่ 4 เอาที่เจ้าจักรเสิร์ฟมาแล้วเอาเปิดหนึ่งยังอยู่เอาซีแมนว่าไงปักเอาโอ้ยยังล็อกได้อยู่นะครับยังไม่เกมนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาเจ้าจักรปักเข้าให้ เอาเสิร์ฟมาแล้วน้องเชียร์เปิดเอายกซีแมนปักเข้าให้เรียบร้อยยังมีเกมนะครับ
เกิดมาไม่มีอะไรด้วย
11-12 นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกเอาจักรปักเข้าให้เรียบร้อย เอาละครับเกมไม่เกม 12-11 เกมไม่เกมเอาเกมโอ้โห ลูกเสิร์ฟเจ้าจักรนะครับโอ้โหนะครับบ้านมะขามมา จบเกมไปแล้วนะครับมะขามจันเจ้าเจ้าจักรนะครับต้านะครับเอาชนะน้องเชียร์กับซีแมนไปด้วยสกอร์ 13-11